สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wijittra pimphao เลขที่
ครับ
สิบสาม ห้องหนึ่ง วันนี้นะคะจะมาสาธิตการแนะนำตัวกับผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะคุณครูทุกท่าน ดิฉันนางสาว Wijittra pimphao นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาฝึกปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาแห่งนี้ ซึ่งได้รับการต้อนรับจากท่านผู้บริหารและคณะคุณครูทุกท่านเป็นอย่างดี ดิฉันจะตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการปฏิบัติการสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคต ดิฉันขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้บริหารและคณะคุณครูทุกท่าน ช่วยให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการปฏิบัติการสอนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปการสาธิตการแนะนำตัวกับผู้ใหญ่ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ในการแนะนำตัวกับผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะใช้คำพูดที่ถูกกาลเทศะ และก็ต้องดูบริบทด้วยนะคะ ว่าเราพูดกับใครใช้กับใครนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ